สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคนวันพุธแล้วนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนเลยที่ติดตามกันมาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ขอขอบคุณมากๆสำหรับคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจให้กันมานะคะ มาดูนะคะว่าความรักของชาววันพุธ หนึ่งถึงสิบ นี้จะเจออะไรบ้างนะคะ คนวันพุธทำไมเรามองเห็นช่วงนี้คุณเหมือนกับว่าคุณ เหนื่อยหน่ายชีวิตคุณอยากพักผ่อนมากเลยอ่ะ คุณอยากหยุดพักหัวใจเหนื่อยๆของคุณนะคะคุณไปแอบรักใครอ่ะหรือคุณไปรักคนที่เขามี เรามองว่าคุณไปรัก คุณมี ไปรักคนที่เขามีคนอื่นเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วเปล่าคะมีใครเป็นตัวจริงเสียงจริงอยู่แล้วหรือเปล่าที่คุณไปแอบรักเขาอ่ะนะคะแล้วมันเกิดสภาวะที่ว่า คุณเริ่มเบื่อหน่ายละ คุณเริ่มเบื่อหน่ายคุณเริ่มเบื่อชีวิตตรงนี้ละคุณอยากหนีไปละคุณไม่อยากเอาอะไรแล้วอะค่ะที่เรามองเห็นนะตรงนี้นะคะแต่คุณก็ยังยังมีใจอะยังมีใจที่จะเฝ้ารอคอยเขาจริงๆด้วยล่ะคุณเรามองว่าตัวคุณไปรักคนที่เขามีคนอื่นเป็นตัวเป็นตัวจริงเสียงจริงอยู่แล้วนะ เรามองเห็นคุณก็ยังเฝ้ารอคอยเขาอีกอะมีความหวังอะมีความหวังว่าจะได้ร่วมชีวิตกับเขาอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยที่เรามองเห็นนะคะ ด้วยความที่คุณรักอะรักมากมายด้วยหวงด้วยคุณหวงเขาด้วยหึงเขาด้วยอีกต่างหากนะที่เห็น อืม คุณไม่ไปไหนสักทีความคิดของคุณคุณยังอยากที่ว่า ความทรงจำความหลังความอะไรกันแล้วแต่ที่ผ่านมามันยังอยู่ในสมองคุณอยู่เลยค่ะมันยังแบบว่า สร้างเคมีให้คุณคิดว่าเฮ้ยฉันอยากมีความสุขกับเขาฉันยังอยากอยากใช้ชีวิตร่วมกับเขาอยู่เลยนะคะมันเหมือนกับคุณคิดตลบไปตลบมาหลอกตัวเองไปวันๆน่ะประมาณนี้เลยทั้งทั้งที่มองเห็นว่าตัวคุณน่ะเริ่มเบื่อละเริ่มเบื่อโลกละอะไรคุณก็ไม่เอาต่อให้มีรักครั้งใหม่เข้ามาคุณก็ยังไม่ได้สนใจเลยอะค่ะนะคะแล้วอารมณ์คุณช่วงนี้เรามองได้เลยว่าคุณน่ะอยากพักผ่อนจิตใจมากแล้วอะนะแต่ถ้าใครอยากพักผ่อนไปพักผ่อนนะ เรามองเห็นว่าเพื่อคุณจะได้ไม่เครียดด้วยนะคะเรามองเห็นคุณเครียดทุกขณะคิดถึงคนอื่นทุกขณะเวลาเลย เฝ้ารอคอยความหวังว่าเมื่อไหร่ฉันกับเขาจะมีความสุขร่วมกันอะไรประมาณนี้เลยอะค่ะ ที่มองเห็น ชาววันพุธสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นอยู่นะ เสียงดังตะกี้นี้ ตัวเขาเองมาดูบ้างนะคะสิบวันนี้จะเป็นยังไงบ้างคนคนนั้นของชาววันพุธนะคะ บางคนไปดิวกับคนที่เขามีคู่มีตำหนิคนทางไกลด้วยอีกต่างหากที่เห็นนะตรงนี้ ชัดเจนมากๆเลยว่ามีเจ้าของ นะคะ หรือตัวคุณเองเป็นฝ่ายที่มีคนอื่นอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวเลือกเข้ามา โอเคเรามองว่าเขาอะคิดถึงคุณไหมเขาก็คิดถึงคุณแหละทั้งๆที่เขารู้อยู่แล้วเรื่องราวระหว่างปัญหากับคุณกับเขาอ่ะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นเองที่ว่ามีตัวจริงเสียงจริงนะคะแต่เขาก็คิดว่าคุณคือคนที่เขารักคนที่เขาปรารถนาจะมอบใจให้นะคะคนที่ว่ามันมีเรื่องราวมีประเด็นมาแล้วกลับกลายเป็นปมในชีวิตเขากลับกลายเป็นสิ่งที่เขาหยุดตอกย้ำกับตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็รู้ปัญหาทั้งหลายแหละที่เกิดขึ้นแต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เขาได้แต่คิดถึงเท่านั้นเองได้แก่ได้แต่คิดถึงแล้วก็มีความหวังเล็กๆน้อยๆว่าสักวันหนึ่งเขากับคุณจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือความ เอ่อเรื่องราวชีวิตของเขาณปัจจุบันที่เรามองเห็นนะ มองเห็นคุณเป็นคนที่โอ้ย รักมากมายเหลือเกินมีค่าสำหรับ สำหรับเขาจริงๆอะไรประมาณนี้แต่ไม่ทำอะไรไม่แก้ปัญหารู้อยู่แล้วว่าปัญหาคืออะไรไม่มีไม่ยอมแก้ไขปัญหาใดๆทั้งสิ้นได้แต่คิดถึงอย่างเดียวนะคะที่มองเห็นณตรงนี้เดี๋ยวมาดูว่า อ่า ความในใจชาววันพุธบ้างดีกว่าค่ะขออนุญาตเก็บไพ่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าความในใจของชาววันพุธจะให้อะไรเขาบ้างนะ ความในใจของชาววันพุธค่ะ อืมประเด็นปัญหาของคุณหลักๆเลยคือคุณกับเลิกกับเขามาละนะคะ คุณตัดช่องน้อยแล้วว่าคุณไม่อยากมีปัญหานะคะไม่อยากให้ปัญหามันลุกลามใหญ่โตมากกว่านี้ที่เรามองเห็นนะแล้วตัวคุณเองก็รู้ว่าคุณผิดหวังกับความรักครั้งนี้อ่ะคุณแบบให้ความหวังมากพอหวังมากมันก็เลยเกิดการผิดหวังขึ้นมามันเป็นรักสามเศร้าจริงๆนะคะรักสามเศร้าเราสามคนณที่นี้บางคนไม่ใช่สามเศร้าด้วยมั่งสี่ห้าคนแต่นี่เรามองเป็นสามเศร้านะคะ เรามองว่าตอนเนี้ยคุณอยากเที่ยวจริงๆแหละคุณอยากพักผ่อนอารมณ์ของตัวเองจริงๆแหละนะคะอยากเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนพักผ่อนสงบจิตสงบใจ นะคะเบื่อหน่ายโลกมากๆที่เรามองเห็นนะตรงนี้ คือเรามองว่าคุณไปดีลกับคนที่เขาว่า หวานเสน่ห์แจกรักทั่วถึงอะไรประมาณนั้นนะทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะคะคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนนิสัยอย่างนี้ด้วยซ้ำคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคน friendly มาก ดีมากกับทุกคนใครเห็นใครก็รักคารมคารมเป็นต่อด้วยนะคะตรงนี้ ที่มองเห็นเลยแต่ตัวคุณก็ไม่วายที่ว่าจะเขาเรียกว่าอะไรไม่วายที่จะยังคงคิดถึงเฝ้ารอความหวังอยากมีความสุขร่วมกันกับเขาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้อะไรอาวรณ์เสียดายการเวลาที่ผ่านมา ว่าโอ๊ยทำไมฉันต้องไม่น่าไม่น่ารักกับคนนี้เลยประมาณนี้เลยนะคะ ไม่น่ารักกับเขาเลยรู้ทั้งรู้ว่าเขาเจ้าชู้รู้ทั้งรู้ว่าเขาโอ้โห เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นดาว ดาวมหาลัยอย่างนั้นอ่ะ บางคนชาววันพุธอยาก พยายามแอบอยากรู้เรื่องราวเขาด้วยอะค่ะไปสืบไทม์ไลน์เขาดูไปเห็นหน้าในรูปไทม์ไลน์เขาก็ยังดีอะไรประมาณนั้นที่เรามองเห็นนะคะ ดู ไอ จี ส่อง เฟซบุ๊ก ดูไทม์ไลน์ เพื่อให้หายคิดถึงอ่ะอ่าอันนั้นก็เป็นไปได้สำหรับชาววันพุธทั้งทั้งที่ตัวคุณก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าคุณกับเขามันจบกันมานะคะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะการเวลาอะไรทั้งหลายทั้งปวงมันได้เปลี่ยนแปลงมาแล้วเปลี่ยนแปลงโดยที่ว่าบางทีตัวเราทุกเอาความเป็นจริงคือบางทีตัวเราก็ยัง ยังต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะต้องบอกแบบนี้มาดูนะว่า เห็นแขนตัวเองดำๆโอเคค่ะมาดูว่าความในใจของเขาคนนั้นชาววันพุธบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ คนคนนั้นของชาววันพุธค่ะ เขารักคิดถึงคุณนะ อย่างที่บอกชัดเจนเลยว่าเขาแค่รอรอคอยเวลารอจังหวะเหมาะๆเขาอยากกลับมาหาคุณนะนะคะต่อให้ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระซึ่งกันและกันเขาอยากจะมาง้อคุณนะคะบอกชัดเจนเลยว่าอยากจะมาง้อคุณหรือแม้ว่าก่อนหน้านี้เกิดการง้อซึ่งกันมาแล้วก็ตามทีนะในใจตอนนี้เขาก็ยังอยากจะกลับมาหาคุณนะคะเนื่องด้วยซะจาก เขามองเห็นคุณ มีค่ามากนะคะ ต่อให้แม้ซะจากว่าเขาจบกับคุณมาแล้วเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแล้วก็ตามทีเถอะ เขาก็ยังอยากจะกลับมาหาคุณไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ในใจเขานะคะต้องบอกแบบนี้ว่าในใจเขา มันเป็นความรักที่ คนหนึ่งก็อยากหนีความวุ่นวายอีกคนหนึ่งก็อยากจะกลับมาง้ออะไรประมาณนั้นเลยอะที่ที่เขาแสดงออกมาให้เรารับรู้ณตรงนี้ มันเป็นอะไรที่ว่าอย่างที่บอกชัดเจนมากๆแหละต่อให้เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ต่อให้มีรักครั้งใหม่เข้ามายังไงเนี่ยนะคะหรือว่าต่อให้เขาไปแจกรักทั่วถึง อะไรก็ตามทีเถอะเขาก็ไม่ได้คิดจะจริงจังกับใครนะมีรักครั้งใหม่เข้ามาเขาก็ไม่ได้คิดจริงจังนะคะคือเขาในใจเขาคิดแต่อยากจะกลับมาหาคุณนะคะอยากจะมาง้อคุณเท่านั้นเองที่มองเห็นนะตรงนี้เลย มีค่ะรักครั้งใหม่อ่ะมีอยู่แล้ว แต่ทีนี้ว่าเขาไม่จริงจังเท่านั้นเองเขายังคิดไม่คิดจะลงหลักปักฐานกับใครอ่ะไม่คิดจะเอาใครเป็นตัวเป็นตนอ่ะนะคะเพราะเนื่องด้วยจากตัวเขาของคุณอ่ะอย่างที่บอกตั้งแต่แรกแล้วเจ้าชู้ หวานเสน่ห์นะคะหวานเสน่ห์ไปเรื่อยๆแหละ เขารู้ทั้งรู้ว่าว่าเขากับคุณมันจบกันมาแต่เขาก็อยากง้ออืมอยากง้ออยากกลับมานะคะแต่ด้วยความที่ สถานะคุณของเขามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงๆมันก็เลยทำได้แต่คิดได้แต่หวัง นะคะ แบบนี้แหละมันคือความในใจของเขาเขาคิดว่าคุณคือคนที่เขาปรารถนาด้วย คุณคือคนที่เขาเขาอยากจะกลับมาเพราะเขารู้ว่าคุณอยู่กับเขาแล้วเขาอยู่กับคุณเขาสบายใจเขาไม่ต้องมานั่ง ปรุงแต่งอารมณ์ตัวเองไม่ต้องมานั่งปรุงแต่งมานั่งเฟกเอ่ออะไรซึ่งกันและกันนะคะอยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขมันคลิกกันมันลงตัวเคมีเข้ากันประมาณนั้นน่ะนะคะที่มองเห็นว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณเพราะเพราะด้วยสาเหตุนี้นะคะแต่เท่าที่รู้คือคุณกับเขาอ่ะมันจบสถานะกันมาแล้วไง นะคะอย่างที่บอกจบสถานะกันมาแล้วแล้วเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาจะสรุปอะไรให้คุณบ้าง ดูนะคะ ไม่อยากเอาแขนใกล้กล้องเลยอ่ะ โอ้ทำไมผิวดำดำ มาดูนะคะเขาจะสรุปอะไรให้คุณ ชาววันพุธสิบวันนี้บ้างนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของคุณบ้างไหม หรืออะไรมันจะดีบ้างไหมในใจคุณนะคะนะคะ โอเคต่อให้คุณอยากหนีโลกไปถึงไหนต่อให้คุณหนีไปพักผ่อนจิตใจต่อให้คุณไปดูธรรมชาติดูสายน้ำดูทะเลอะไรแล้วก็ตามความคิดคุณก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเขาจริงๆนะคะเนี่ยคุณพยายามตัดใจจากเขาแล้วล่ะแต่คุณตัดไม่ขาดนะคะ ใจอ่อน ตัดไม่ขาดรู้ทั้งรู้ว่ามันมันมันบางทีในใจลึกๆเรามองว่าคุณรู้แหละว่ามันไม่สามารถเป็นไปได้อีกแล้วอะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาประเด็นเลยคือคุณก็ต้องคุณรอเขารอเขากลับมาอย่างเดียวคุณได้แต่รอได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาคุยกับคุณสักวันหนึ่งสถานะอะไรของก็ตามเรื่องราวระหว่างของคุณอะมันจะได้มีการเคลียร์นะคะ อย่างที่บอกแล้วตั้งแต่แรกว่าคุณอะเพ้อฝันว่า อยากมีความสุขร่วมกันกับเขาอีกครั้งหนึ่งอะนะคะอยาก อยากให้มันเป็นไปไปแบบลักษณะเดิมอีกครั้งหนึ่งซึ่งดูแล้วว่ามันเป็นไปได้ยากนิดนึงด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มองว่าคุณก็ไม่ได้ไปง้อเขาเพียงแต่ว่าคุณยังตัดเขาไม่ขาดเท่านั้นเองยอมเสียเขาไปอ่ะยอมจำนนอ่ะยอมจำนนให้กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าคือจบอะค่ะเท่านั้นเองนะคะเสียเขาทั้งทั้งที่ตัวเองยังรักอะนะคะอืมเธอผู้เสียสละประมาณนี้นะคะ รักเขามากมายอ่ะเฝ้ารอเขาคิดถึงอะไรอาวรณ์เขา เครียดด้วย แต่ถ้าเครียดยังไงเรามองว่าชาววันพุธอยากพักผ่อนอยากเดินทางเที่ยวเที่ยวได้นะคะเที่ยวได้เลยพักผ่อนได้เลยเพราะว่าเรื่องราวเป็นของคุณน่ะคุณรู้อยู่เต็มอกอีกอย่างคือเรื่องราวของคุณสถานะของคุณน่ะที่มันเกิดการวุ่นวายขึ้นมาที่มันจบกันมาเพราะมันมีบุคคลที่สามบุคคลในที่สามไม่ว่าเป็นใครก็ตามในรอบข้างคุณหรือรอบข้างเขามาเป็นตัวปัญหาด้วยนะคะที่เรื่องของเรากับคุณกับเขามันต้องจบกันแล้วเราก็มองเห็นว่าคุณก็ได้แต่คิดถึงได้แต่อะไรอาวรณ์ได้แต่อะไรความคิดของคุณก็ได้แต่อยู่ในวังวนเดิมๆนะคะยังมองไม่เห็นว่าว่าตัวคุณจะลุกขึ้นไปง้อเขาเลยนะเดี๋ยวมาดูว่าฝั่งเขาบ้างว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูคนโสดทีหลังนะคะ สิบวันนี้นะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นสรุปแล้วเนี่ยในเมื่ออยากจะกลับมาหาคุณแล้วเนี่ยบทสรุปแล้วเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะมาดูนะคนคนนั้นของชาววันพุธนะคะ เขาอะนะ อย่างที่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณหายใจเข้าเข้าก็เป็นคุณหายใจออกก็เป็นคุณน่ะตอนนี้สภาพสภาพในใจเขาอะค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาไม่มีทางเลือกอะ ตัดคุณไม่ขาดแต่ก็ไม่มีทางออกในชีวิตไม่รู้จะทำยังไงนะคะได้แต่คิดถึง ได้แต่คิดถึงจริงค่ะตัดไม่ลงตัดไม่ตายขายกันไม่ขาดคุณสองคนนี้ อืม รักและคิดถึงอยู่ไกลแสนไกลยังไงก็รักและคิดถึง นะคะ เลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่อย่างเงี้ยอืมแล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยตัวคุณเองก็ด้วยทิฐิและอีโก้แหละว่า ฉันรักอ่ะ ฉันรักอ่ะฉันยังคิดถึงแต่ฉันก็ไม่ง้อประมาณนั้นนะนะคะชาววันพุธแต่เรามองว่าตัวเขาด้วยค่าเขาคิดถึงคุณมากเท่าไหร่เนี่ยเขาตัดคุณมากไม่เท่าไหร่เนี่ยเขายังไม่มีทางออกในชีวิตมากเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำ นะคะเรามองว่าเดี๋ยวเขาเอ่ออย่างน้อยๆเราก็ยังมองเห็นว่าอะไรในสิ่งดีๆในตัวเขาอะ เรียกว่าอะไรดี เรียกว่า ความอะไรอาวรณ์ความอะไรก็ตามเนี่ยอย่างน้อยๆเขาก็ต้องรอเวลาแหละนะคะรอเวลาว่าสักวันหนึ่งมันคงมีโอกาส มีโอกาสได้เจอกันกับคุณเพียงแต่ตอนนี้อย่างที่บอกด้วยความผิดหวังเสียใจด้วยความคิดถึงอะไรอาวรณ์ การกระทำใดๆของเขาทุกวันนี้ทำอะไรก็ตามเขาก็จะนึกถึงแต่คุณมันก็เลยไม่เป็นผล ได้แต่ผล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 ตอบรับมันออกมาแบบแบบที่ว่าต่างคนต่างคิดถึงซึ่งกันและกันรอคอยเวลาเท่านั้นเองนะคะ มันมีเรื่องราวเรื่องประเด็นของคุณกับเขามันทะเลาะกันมาเพราะบุคคลอื่นเข้ามาแทรกอ่ะมันก็เลยยากนิดนึงว่าจะทำใจได้ยากนิดนึงที่ว่า จะกลับมาง้อกันทั้งทั้งที่ใจอยากกลับนะคะเขาของคุณอ่ะมันเป็นการผิดหวังเท่านั้นเองที่มองเห็นนะตรงนี้ อย่างน้อยๆ เขามีความหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะกลับมาหันหน้าไปคุยกับเขาเจรจาพูดคุยกับเขาต่างคนต่างรออยู่พื้นที่ตัวเองเนี่ยคุณก็รอเขามาเขาก็รอคุณมามันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะตอนนี้สิบวันนี้นะคะมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยได้แต่เกิดแต่อย่างเดียวว่าต่างคนต่างรอซึ่งกันและกันเท่านั้นเองนะคะของสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นกันอยู่นะ อืม ชาววันพุธอะ รอเขาจะตายแต่ไม่ง้อหรอกอืม ทิฐิเยอะไม่ง้อ มาดูว่า คนโสดบ้างดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้างนะคะชาวคนโสด คนโสดวันพุธค่ะสิบวันนี้จะมีใครเข้ามาในชีวิตบ้างไหมคะ มาดูนะ มาดูอารมณ์คุณสิคนโสดอารมณ์คุณตอนนี้เป็นยังไง มาดูนะคะ ว้าวชาวโสด ชาวโสด เรามองว่า เรามองว่าความเป็นตัวตนของคุณน่ะ คุณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณมีปมความรักแล้วคุณก็มีทิฐิในเรื่องของความรักแล้วอะค่ะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเรามองว่าคนโสด คุณยังคุณยังตัดใครไม่ลงเลยอะค่ะนะคะแล้วในความรักความสำคัญของชาวโสดคนวันพุธเราก็มองเห็นแล้วว่าอดีตที่ผ่านมามันเป็นการที่คุณกับเขาอะจบกันไม่สวย มันเป็นประเด็นของมือที่สามเข้ามาแทรกในเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะชาวโสดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงเราก็มองเห็นว่าคุณรอคอยคนคนเดิมของคุณเลยนะคะ ไม่ไปไหนเลยแล้วก็เผลอๆอาจจะอยู่ในห้วงเวลาที่ ทั้งรอ บางใจใจบางอารมณ์คุณรอบางอารมณ์คุณจะตัดเขาบางอารมณ์คุณรอสลับไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่เกิดผลอะไรขึ้นมาเลย นะคะแล้วก็ไม่เกิดผลที่จะเปิดใจยอมรับอะไรใหม่ๆยอมรับใครใหม่ด้วยนะคะเท่าที่มองเห็นทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ เรามองว่าถ้ามีความเป็นไปได้อ่ะ อืมอย่างน้อยๆมีใครเข้ามาในชีวิตคุณหรอ อย่างน้อยๆ ไม่น่าจะมีใครใหม่ นะคะเพราะคุณรอคอยแต่คนเก่าคนเดียวคนคนนั้นของคุณนะคะคุณรอเขารอแล้วรอเล่านะคะที่มองเห็นแล้วถ้าจะมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นเดี๋ยวดูซิว่าใช่คนเก่าไหม ใช่คนเดิมที่คุณแอบรอคอยเขาอยู่ไหมที่ตัดกันไม่ขาดอะค่ะนะคะชาววันพุธว่าใช่ไหมคนเก่าของคุณหรือเปล่ามาดูซิสรุปแล้วเนี่ยเพราะมองเห็นไม่มีใครใหม่นะชาววันพุธ มันเป็นอารมณ์ที่รอคอยคนเก่าอย่างเดียวเลยอะที่คุณตัดไม่ขาด อืม คุณพยายามจะค้นหาความสุขให้ตัวเองอยู่หรือเปล่าคะชาววันพุธ แต่มันไม่ลงอ่ะมันค้นหาความสุขตัวเองไม่ลงอะค่ะในใจลึกๆคุณยังมีเขาอยู่ในใจอยู่เลยนะคะและคุณก็ไม่เปิดเผยคุณน่ะ ตีกรอบให้ตัวเองด้วยล่ะไม่เปิดใจให้ใครด้วยนะคะแล้วต่อ ต่อให้คุณอยากจะเปิดใจยังไงก็ตามตอนนี้เราก็มองว่า ถ้า มีใครเข้ามาหาคุณเราก็มองว่าน่าจะเป็นคนเดิมที่คุณรอคอยนะคะสำหรับคนโสดนะเป็นคนเดิมที่รอคอยเพราะเรายังมองไม่เห็นมีรักครั้งใหม่เข้ามาเลยอ่ะ อืมเห็นแต่รักครั้งเก่าอาจจะมีการ ติดต่อกลับมาพูดคุยนะคะคนที่เคยมีอุปสรรคขวากหนามกันมาคนที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจและเครียดแค้นเขามาน่ะนะคะ มันเป็นประเด็นรักสามเศร้าก่อนหน้านี้คนคนนั้นของคุณน่ะอาจจะมีการกลับมาของเขาก็ได้เป็นไปได้นะคะคนที่คุณรักและหลงไหลตลอดเวลาเลย ลุ่มหลงด้วยหลงไหลด้วยคิดถึงคิดถึงอีกต่างหาก ไม่น่าจะเป็นใครอื่นไกล น่าจะเป็นคนเดิมถ้าจะใครถ้าจะมีใครเข้ามาในชีวิตจริงๆของคุณเราก็มองว่าน่าจะเป็นคนเก่าอาจจะมีการติดต่อกลับมาพูดคุยนะคะที่มองเห็นณตรงนี้นะ อาจจะเป็นการติดต่อกับ อาจจะมีการติดต่อของเขากลับเข้ามาหาคุณช่วงสิบวันนี้สำหรับคนโสดแต่ถ้าใคร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณว่าคุณจะเอาหรือไม่เอาเท่านั้นเองแต่เรามองว่าคุณอย่างน้อยๆคุณก็เอาอ่ะเออเพราะคุณตัดเขาไม่ขาดนะคะแล้วคุณรอคนใหม่เหรอไม่มีค่ะคนใหม่ยังไม่มีณตอนนี้ณปัจจุบันนี้สิบวันนี้ยังมองไม่เห็นใครใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ โอเค ชาววันพุธก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูว่าเป็นคลิปอะไรเท่านั้นเองนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ